StartBox Point of Sale โปรโมชั่นซื้อสินค้ารับส่วนลดประจำวัน จาก POSPAK นะครับล็อกอินเข้าระบบนะครับใน Account ของแอดมินนะครับไปที่ เมนูซ้ายบนนะครับ สินค้าแล้วก็ระบบโปรโมชั่นนะครับ เพิ่มโปรโมชั่นตรงนี้นะครับซื้อสินค้ารับส่วนลดประจำวันนะครับคลิกเข้าไปนะครับวันที่ร่วมโปรโมชั่นนะครับผมจะเลือกเป็นวันนี้เลยนะครับเป็น วันจันทร์เวลานะครับเอาเป็นช่วง 13 นาฬิกานะครับผมจะเอาเป็น 13 ถึง 17 ถ้าซื้อสินค้าในระยะเวลานี้นะครับก็จะได้ส่วนลดไปนะครับจะใส่ส่วนลดเข้าไปนะครับผมจะใส่เป็น 15% นะครับถ้าซื้อสินค้าในระยะเวลาที่กำหนดนะครับจะได้ส่วนลด 15% นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับตกลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปทดลองใช้โปรโมชั่นนี้ดูนะครับลองเอาออกก่อนนะครับล็อกอินเข้า Account ของเซลล์นะครับเพื่อทำการขาย 277 บาทนะครับทำการชำระเงิน Get Day Discount นะครับ 15% นะครับ ตกลง เรามาดูที่รายละเอียดนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับ277 บาทนะครับแล้วก็ได้ส่วนลดไป 15% 41.55 นะครับเหลือ235 บาทนะครับที่เราต้องชำระเงินนะครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำโปรโมชั่นซื้อสินค้านะครับรับส่วนลดประจำวันนะครับใน StartBox Point of Sale